คลิปนี้เนี่ยผมจะมาแชร์เทคนิคในการทำวิดีโอ Cinematic Style ว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง ครับ Black Bar สอง Light Leak สาม นะครับ Mood and Tone Mood and Tone เนี่ยคืออาจจะเน้นไปในส่วนของคลึ้มๆ มีคอนทราสต์ได้เยอะ สี่ นะครับ การ Sound Design การ Sound Design เนี่ยก็ต้องแบ่งออกไปครับว่าเราควรจะใช้ Sound ประเภทไหนนะครับ เพราะว่า Sound บางประเภทเนี่ยนะฮะมันจะมี Sound ที่แบบอาจจะไม่เข้ากับ Mood and Tone ของงานของเราก็มีนะครับเราก็ไม่ควรหยิบมาใช้ แล้วก็ ห้า ครับ Slow Motion แล้วสิ่งที่ผมพูดไป ห้า อย่างเนี่ยเราจะเอามาประกอบในการทำงานยังไง เดี๋ยวเรามาดูในโปรเจกต์นี้กันครับ โปรเจกต์นี้นะครับเปิดด้วยไฮไลท์รวมก่อนนะครับ คือการทำไฮไลท์รวมเนี่ยครับทุกคน มันต้องสื่อความหมายนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะเอาคลิปหลายๆคลิปมารวมกันแล้ว แล้วทำให้มันเกิดเป็นไฮไลท์ไม่ใช่นะครับ แต่เราควรจะพยายามสื่อสาร สื่อสารในภาพให้มันสื่อออกมาได้มากที่สุด ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยฮะทุกอย่างเนี่ยจะมีที่มาที่ไปนะครับ อย่างเช่นอ่ะคนกำลังเดินทางในกรุงเทพนะฮะ อือฮึ อ่าก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยกำลังเดินทางอยู่นะอืมก็ไปเจอเมืองไปเจอผู้คนไปสถานที่ต่างๆนะครับอืมประมาณนี้นะครับอันนี้คือเรื่องที่ผมจะสื่อคร่าวๆในในตัวไฮไลท์ของคลิปนะครับทุกคน แล้ว Mood and Tone เนี่ยฮะสังเกตดูว่า Mood and Tone เนี่ยจะออกไปทาง Teal นะฮะอืม Orange and Teal นะครับ การใช้ LUT เนี่ยจริงๆเนี่ย อืม ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ คือแนะนำเฉพาะ เฉพาะงานที่เราต้องการที่จะ เน้นให้มันเห็น mood and tone ภาพจริงๆนะครับ คือเราไม่ได้เอา LUT เนี่ยเป็นตัวหลักในการในการย้อมสีนะฮะ แต่เราต้อง primary ก่อน เราต้องย้อมสีทุกอย่าง ให้มันเสร็จก่อน แล้วเราค่อยเอา LUT เนี่ยใส่เสริมเข้าไปเพื่อให้โทนงานของเราเนี่ยมันชัดขึ้น นะครับ โอเคฮะ แล้วก็นะครับ ในส่วนของ Sound Design อ่า Sound Design เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ในการทำคลิปแนว Cinematic และเราก็ควรจะเลือกเสียงที่มันเหมาะกับงานของเราด้วยนะครับ แล้วก็จะมี Black Bar นะครับ มันทำให้งานของเราเนี่ยดูแบบดูแบบดูซีเรียสดูจริงจัง ดูเป็น Cinematic มากยิ่งขึ้นนะครับ อือฮึ โอเค พอเปิดด้วย ไฮไลท์ปุ๊บนะครับ ก็เข้าเรื่องกัน นะฮะ อือฮึ เปิดน้ำนะครับ หยิบหูฟัง เดินออกไป นะฮะ อืม อ่ะโอเคครับ ก็สังเกตนะครับว่าเทคนิคต่างๆเนี่ย มันมีไม่กี่อย่างนะในคลิปคลิปนี้นะครับ จะเด่นในส่วนของเอ่อการ Sound Design นะครับ แล้วก็การการตัดต่อเล่าเรื่องนะครับ อืม ก็จริงๆเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับในการทำคลิปสไตล์เนี้ยแค่เรารู้หลักของมันว่าควรประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ส่วนเทคนิคในคลิปนี้เนี่ยฮะก็จะมีตั้งแต่การ masking นะครับ การ slow motion นะฮะ speed ramp ในบางจุด นะฮะ ซึ่ง speed ramp เนี่ยผมแนะนำว่าไม่ควรใส่เยอะจนเกินไปนะครับ พอใส่เยอะแล้วเนี่ยมันก็ควรจะเป็นฉากที่เอ่ออย่างเช่น จังหวะเร็วๆอะไรเงี้ยเออโอเคใส่ได้ แต่ถ้าเป็นแบบใส่ทุกจังหวะเลยแบบนี้อาจจะไม่ดีนะฮะมันจะดูแบบมันจะดูแบบกระตุกแล้วจะดูขัดขัดกับการรับชมของผู้ชมนะฮะ อือฮึดูป้ายแล้วก็ขึ้นรถไฟไปนะครับ อ่า ณ จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็คือ masking นะฮะ อ่า จากนี้ครับผมถ่ายจาก ข้างในรถไฟฟ้านะครับ ออกไปแล้วก็ซูมเข้าไปครับ แล้วก็ masking พอ masking ปุ๊บเนี่ย ก็ค่อยๆเฟดภาพนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ อืม ก็จะค่อยๆเฟดภาพที่ masking อ่ะ นะมันก็เลยทำให้ภาพเนี่ยมันค่อยๆเฟดออกไป แต่ว่าภาพเนี่ยจะเฟดเฉพาะส่วนที่เรา masking ไว้นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ อ่า ก็ซูมเข้าไป เป็นฉากนี้นะครับ พอฉากนี้มานะครับ อ่า ฟ้าก็เริ่มมาละ อือฮึ พอฉากนี้ปุ๊บครับ ผมก็ซูม ซูมนะครับ ซูมจากคลิปนี้ นะฮะ อ่ะ ซูมมาทางซ้ายนะครับ แล้วก็ masking มันออกไป นะฮะ ก็กลายมาเป็น ฟ้าตัวนี้ อืม จะมีฟ้าติดมานิดนึงนะครับ อืม แล้วมาฉากต่อไปก็ต่อด้วยฟ้าเหมือนกัน นะฮะ อ่ะ ก็คือมันจะเป็นเทคนิคเล็กๆนะฮะที่ที่ใส่เข้าไป แต่ว่า สิ่งที่ยากกว่าใส่เทคนิคก็คือใส่ยังไงให้มัน smooth นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเข้าใจครับว่า เราใส่เทคนิคไปเพื่ออะไร ไม่ควรใส่แล้ว ใส่แล้วดูรก ไม่ควรใส่แล้วสื่อความหมายไม่ได้นะครับ อันนี้ผมใส่เทคนิคเพื่อ เพื่ออะไรเพื่อที่จะเปลี่ยนฉากนะครับในส่วนของ transition เนี่ยมันจะมีเอาไว้สื่อความหมายก็ได้ มีเอาไว้ทำเพื่อเท่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราทำแล้วมันสื่อความหมายได้นะครับ งานของเราเนี่ยจะดูจะดูมีคุณค่ากว่าที่จะที่จะใส่ไปมั่วซั่วนะครับ โอเค อ่ะ แล้วก็เจอผู้คนนะฮะ อือฮึ นี่ฮะฉากที่ เอ่อเป็นฉากเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่ามันมันสร้าง Impact ให้กับงานเราอีกฉากหนึ่งก็คือ เอ่อมีรถไฟฟ้าแล้วก็มี ฉากนี้เชื่อมกัน ก็คือจะเปลี่ยนฉากจากซ้ายไปขวานะครับ อ่าดูนะฮะ อันนี้เป็นการซูมเข้า จากในคลิปนะฮะ เนี่ยฮะ ผมจะซูมจาก ซ้ายแพนไปขวานะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปนะฮะ พอฉากต่อมานะครับ ก็พยายามหาฉากที่เราถ่ายฮะ ถ่ายไว้แบบ รถไฟฟ้าขยับซ้ายไปขวาเหมือนกัน อ่า ก็จะเป็นฉากนี้นะครับ แล้ว เรื่องราวเนี่ยมันก็จะเชื่อมกันกับฉากนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะสื่อเนี่ยคือพยายามหาภาพหรือ footage เนี่ยให้มันสอดคล้องกัน ประมาณนี้ครับ mood tone ก็จะไปในทางเดียวกันหมดเลยฮะ คลึ้มๆหน่อยนะฮะ อันนี้ก็คือวัดมังกรนะครับ โอเค อันนี้ก็คือ Hyperlapse นะฮะ อ่ะแล้วก็ Hyperlapse ไปนะครับ อือฮึ อ่ะ นี่ครับ สังเกตดูนะครับทุกคนว่าแต่ละฉากเนี่ยจะมีการเชื่อมกันหมดนะ นะครับ อย่างเช่นก่อนที่จะไปกลางคืนนะครับ ก็จะมี Time Lapse เอามาคั่นก่อนจากกลางวันไปกลางคืนก่อน แล้วค่อยตัดมาฉากกลางคืนนะครับ การเชื่อมเรื่องเนี่ยสำคัญมากๆครับ ใส่ story เข้าไป เรา หาที่มาที่ไปของมัน ให้คนดูเขาดูแล้วแบบ อ๋อ มันมีที่มาที่ไปนะ งานของเราเนี่ยก็จะดูแบบดูดีขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดินเยาวราชนะครับ แล้วก็นั่งรถตุ๊กๆกลับ นี่ก็มาถึงห้องแล้วนะครับ แล้วก็ปิดด้วย ฉากนาฬิกาทรายนะครับ ประมาณนี้นะครับ สังเกตดูว่าตอนเปิดนะครับ ตอนเปิดก็เปิดด้วย นาฬิกาทรายนะครับ เป็นนาฬิกาทรายที่เต็ม นะฮะกำลัง ค่อยๆไหลลงมานะครับ ก็คือเป็นเวลากลางคืนนั่นเอง นะครับ ก็คือในเรื่องเนี่ยเปิดเรื่องด้วยนาฬิกาทรายนะครับ ตอนนี้คือเต็มอยู่นะฮะ ตอนกลางคืนนะฮะเห็นไหมฮะสังเกตดูว่าภาพเนี่ยจะออกแบบ กลางคืนกลางคืนหน่อยนะฮะไม่ค่อยมีแสงนะครับ แล้วก็ตัดมาที่ภาพนี้ฮะ นาฬิกาทรายไหลเกือบจะหมดแล้ว นะครับ ก็ตัดมาที่ตอนตื่นนอนนะครับ ปึ๊บ แล้วพอมันเป็นตอนจบเนี่ยฮะ การที่เราตั้งนาฬิกาทรายไปเต็มแล้วไหลค่อยๆไหลลงมาเนี่ยนะครับมันก็คือการเริ่มต้น การนอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ คือมันจะมีนัยยะแอบแฝงอยู่หลาย ๆ อย่างครับที่ที่งาน cinematic เนี่ยเขาเขาชอบจะเอ่อเอามาใส่กันนะครับ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนคนวาดรูปอะฮะคนวาดรูปเนี่ยเขาจะพยายามหาจุดที่จุดที่ให้คนอื่นเนี่ยพยายามสังเกตแล้วมองว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ฮะมันก็อารมณ์ในการฮะกับงานศิลปะนะครับ ก็คือเราต้องพยายามหาจุดที่เป็นเอ่อเป็นความคิดส่วนตัวของเราที่อยากจะถ่ายทอดออกไปนะครับ แต่เราอาจจะไม่รู้หรอกว่าคนที่ดูอ่ะเขาเข้าใจหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันจะมีความหมายของมันนะครับ ก็คือเอาง่ายๆฮะทุกอย่างต้องมีความหมายในสิ่งที่เราจะทำลงไปนะครับอืมประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค ก็สรุปแล้วครับวิดีโอ cinematic นะครับ ก็ประกอบไปด้วย ห้า อย่างนี้แหละ หลักๆเลยที่ผมมีที่ผมใช้ประจำนะครับ แล้วส่วนพวก LUT พวกสีเนี่ย ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ดาวน์โหลดกัน ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ โอเคฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ